สวัสดีค่ะ เราอยู่กับช่อง Boon movie นะคะ วันนี้แอดจะสปอยซีรีส์เรื่อง 25 21 นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แอดด้วยนะจ๊ะ เนื้อหาของเรื่องจะเป็นดราม่ากับตลก comedy เรื่องราวยุค 90 ช่วงนั้นเกาหลีใต้เกิดเหตุการณ์ IMF นางเอกเป็นนักกีฬาฟันดาบระดับมัธยมปลายมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความฝันไม่ยอมแพ้ ส่วนพระเอกเป็นหนุ่มสุดขยันที่บ้านล้มละลายต้องทำงานหาเงินทุกวิถีทาง เพื่อส่งเสียน้องเรียน เริ่มเรื่อง EP 1 ยุคปัจจุบันลูกสาวของนางเอกได้หนีการแข่งขันเต้นบัลเล่ต์เพราะไม่มั่นใจในตัวเอง จึงหนีแม่ไปอยู่กับคุณยายที่ต่างจังหวัด ลูกสาวได้เจอไดอารี่ของแม่ในห้อง ภาพตัดมาในอดีตในปี 1998 นางเอกวัย 18 นายฮีดง เป็นนักกีฬาฟันดาบมัธยมปลายที่จริงจังด้านกีฬา มักจะไม่ค่อยเข้าเรียน จะเข้าเรียนก็เฉพาะให้ชั่วโมงเรียนครบเท่านั้น ต่อมาโค้ชที่โรงเรียนบอกว่า ตอนนี้เป็นยุค IMF โรงเรียนต้องตัดงบ ทำให้ต้องยุบชมรมฟันดาบของนางเอก นางเอกมีนักกีฬาไอดอลชื่อยูริม ยูริมเป็นนักกีฬาฟันดาบเหรียญทองที่อยู่ต่างโรงเรียน ยูริมเป็นเด็กที่สวยและเล่นกีฬาเก่งแต่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี นางเอกมักจะวิ่งไปดูยูริมฝึกซ้อมที่ต่างโรงเรียนตลอด หลังจากที่นางเอกรู้ว่าโรงเรียนถูกยุบชมรมฟันดาบ นางเอกจึงต้องการย้ายโรงเรียนไปอยู่โรงเรียนเดียวกับยูริม เพราะต้องการเล่นกีฬาฟันดาบต่อ แต่แม่ไม่อนุญาต นางเอกจึงทำทุกวิถีทางให้โรงเรียนไล่ออกเพื่อให้ได้ย้ายโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการแกล้งเดินชนเพื่อนเพื่อทำให้เกิดการทะเลาะ แต่สุดท้ายเพื่อนไม่โกรธแถมบอกให้เธอเดินระมัดระวัง ต่อมานางเอกก็ไปเจอกลุ่มอันธพาลกำลังตีกัน จึงคิดว่าครั้งนี้แหละต้องสำเร็จระหว่างที่ทั้งสองกลุ่มกำลังตีกัน ด้วยความที่นางเอกเป็นคนดีเห็นว่าเพื่อนที่โรงเรียนสู้ไม่ได้จึงเข้าไปช่วย โดยใช้ร่มจัดการผู้ชายด้วยวิธีฟันดาบอย่างเท่ พอตำรวจมาถึงนางเอกก็บอกว่า จับฉันค่ะ ฉันเป็นตัวการของเรื่องทั้งหมดจับฉันเลยค่ะ แต่ตำรวจไม่สนใจไปสนใจไล่จับพวกที่วิ่งหนี นางเอกก็โวยวายมาจับฉัน มาจับฉันสิ ทางด้านพระเอก แพ็กอีจิน อายุ 22 ปี หนุ่มหล่องานดีขยัน พระเอกเคยเป็นเศรษฐีมาก่อน แต่ที่บ้านล้มละลาย พระเอกจึงต้องออกจากมหาลัยเพื่อมาทำงาน และย้ายจากบ้านที่อยู่แบบไฮโซมาอยู่ชนบทแถวบ้านนางเอก พระเอกได้ทำงานเป็นพนักงานส่งหนังสือพิมพ์ พระเอกได้ปั่นจักรยาน แล้วโยนหนังสือพิมพ์ไปใส่บ้านนางเอก โดนรูปปั้นน้ำพุหัก ทำให้นางเอกและพระเอกเจอกันครั้งแรกไม่ดีนัก งานที่สองของพระเอกคือเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ร้านการ์ตูน นางเอกก็ติดการ์ตูนเรื่องฟูลเฮาส์มาก มาเช่าการ์ตูน แล้วเจอพระเอกทำให้ทั้งสองก็ทะเลาะกันอีก ต่อมานางเอกไปเที่ยวกลางคืน ใส่เสื้อผ้าของแม่มา เพื่อคิดว่างานนี้แหละต้องถูกไล่ออกแน่ๆ แต่โชคดันช่วยนางเอกอีก ห้องที่นางเอกเข้าไปมีพระเอกอยู่ พระเอกไม่อยากให้นางเอกถูกจับ จึงทุบสัญญาณไฟไหม้ทำให้ทุกคนในผับได้ออกมาจากร้าน
นี่เธอยังเป็นผู้เยาว์อยู่ มาเที่ยวผับแบบนี้ได้ยังไง ถ้าตำรวจจับได้จะเป็นยังไง
ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะแม่ไม่สนับสนุนให้ฉันเล่นฟันดาบ โรงเรียนของฉันถูกยุบชมรมเพราะพิษ IMF ฉันต้องหาทุกวิถีทางที่ทำให้ฉันได้ย้ายโรงเรียนให้ได้ พระเอกจึงเข้าใจที่นางเอกต้องทำแบบนี้ เพราะบ้านเขาก็ต้องล้มละลายเพราะพิษ IMF ต้องมาจบความฝันที่จะได้เรียนต่อ พระเอกก็เลยพานางเอกไปที่ร้านการ์ตูนเพื่อไถ่โทษ และได้ให้การ์ตูนฟูลเฮาส์เล่มโปรด ทั้งสองจึงเคลียร์ใจและดีกัน
อย่าส่งเลทและห้ามทำขาดเด็ดขาดนะเล่มนี้ ไม่งั้นจะถูกค่าปรับ
พระเอกพูดแล้วก็ยิ้มให้กับนางเอก ตอนเช้าแม่จับได้ว่านางเอกไปผับ เพราะได้กลิ่นมาจากเสื้อผ้าเมื่อคืน แม่กับนางเอกจึงทะเลาะกัน นี่แกคิดอยากจะเป็นนักกีฬาฟันดาบ แต่แกยังมานั่งอ่านการ์ตูนโง่ๆนี่อีกเหรอ แม่ฉีกการ์ตูนแล้วก็โยนออกนอกบ้านไป นางเอกรีบไปหยิบการ์ตูนที่ตกน้ำด้วยความร้อนใจ เพราะว่าต้องเอาไปคืนร้านการ์ตูน นางเอกได้วาดภาพตัดปะการ์ตูนที่ขาดแล้วเอาไปคืนพระเอกที่ร้าน แล้วสารภาพทางน้ำตาว่า แม่ฉันทะเลาะกับฉันแล้วฉีกออก พระเอกไม่ได้ว่าอะไรเพราะเห็นถึงความตั้งใจของนางเอก พระเอกหยิบการ์ตูนที่นางเอกวาดภาพตัดปะมาอ่าน แล้วขำเพราะนางเอกเขียนคำผิด แล้ววาดรูปเหมือนเด็กอนุบาล แล้วก็หัวเราะในใจ <laughs> อย่าบ้องเอ้ย เช้าวันต่อมานางเอกได้ไปหาโค้ชของชมรมฟันดาบที่โรงเรียนของยูริม โค้ชโยนลูกแอปเปิลขึ้นกลางอากาศ นางเอกรีบใช้ดาบเสียบอย่างเท่ โค้ชจึงบอกว่าการทดสอบแรกผ่าน ต่อมาการทดสอบที่2เกี่ยวกับการวัดดวง โค้ชให้นางเอกทายเหรียญในมือว่ามีจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ นางเอกทายผิดทั้ง3ครั้ง ทำให้โค้ชบอกว่าเธอนี่นะ ดวงไม่ดีเลย โค้ชเลยบอกว่าการทดสอบที่2ไม่ผ่าน นางเอกเห็นอย่างนั้นจึงถอดรองเท้าผ้าใบแบรนด์ดังคู่โปรดของตัวเองให้กับโค้ชแล้วบอกว่าหนูให้โค้ชให้หนูได้เข้าเรียนเถอะนะคะ โค้ชเห็นถึงความตั้งใจ จึงบอกว่าพรุ่งนี้มาเรียนได้ นางเอกดีใจรีบวิ่งออกจากห้องไป ส่วนโค้ชก็หยิบรองเท้าของนางเอกมาใส่ แต่จริงๆแล้วที่นางเอกเข้าเรียนได้เพราะว่าแม่ของนางเอก แม่ของนางเอกเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง แม่ได้รู้จักกับโค้ชแต่แม่มีปัญหากับโค้ชเพราะว่าเคยให้ข่าวโค้ชในด้านไม่ดี แม่ได้มาขอร้องให้ลูกสาวได้เข้าเรียน โค้ชเห็นถึงความตั้งใจ จึงให้นางเอกเข้าเรียนด้วยโควต้านักกีฬา เช้าวันต่อมานางเอกใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนใหม่กำลังจะไปโรงเรียน เห็นพระเอกปั่นจักรยานมาส่งหนังสือพิมพ์ ก็ตะโกนบอกพระเอกว่า ฉันได้ย้ายโรงเรียนแล้วนะแพ็กอีจิน ฉันใช้ความสามารถพิเศษของฉัน ฉันได้ทำตามความฝันต่อแล้วนะ พระเอกหยุดฟังและยิ้ม แสดงความยินดีอยู่ไกลๆ แล้ว EP 1 ก็จบ เริ่มเรื่อง EP 2 แม่ของนางเอกได้มาส่งนางเอกวันแรกที่โรงเรียน คุณครูและคุณครูใหญ่ต่างมาต้อนรับแม่ของนางเอก เพราะแม่ของนางเอกเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่ออกทีวี ที่ห้องเรียนนางเอกได้แนะนำตัวกับเพื่อนใหม่และบอกว่า สวัสดีค่ะ ฉันฮีโด เป็นนักกีฬาฟันดาบคนใหม่ของชมรมฟันดาบที่นี่ค่ะ หนุ่มแสบประจำห้อง มุนจีอง ได้เข้ามาคุยกับนางเอก เพราะว่านางเอกบอกว่าตัวเองอยู่ชมรมฟันดาบ หนุ่มแสบแอบชอบยูริมนักกีฬาฟันดาบเหรียญทองอยู่ และต่อมาหัวหน้าห้องจึงซีวานได้เข้ามาชวนนางเอกไปเดินรอบโรงเรียนเพื่อสำรวจโรงเรียนในวันแรก นางเอกไปที่ชมรมฟันดาบ นางเอกได้แนะนำตัวและซ้อมร่วมกับทุกคนในชมรม นางเอกดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ซ้อมกับไอดอลของเธอยูริม นางเอกเดินไปหายูริมและบอกว่า ยูริม ฉันเป็นแฟนคลับของเธอนะ แต่ยูริมไม่ได้ตอบแบบเป็นมิตรเพราะคิดว่าการที่ชมรมมีสมาชิกเพิ่มทำให้ค่าใช้จ่ายของชมรมจะเพิ่ม บวกกับตอนนี้ตัวเองบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้ต้องออกจากทีมชาติด้วย ตอนเย็นพระเอกได้มาหายูริมที่โรงเรียน พระเอกกับยูริมรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะแม่ของยูริมเคยเป็นแม่บ้านของพระเอกมาก่อน พี่หายไปไหนมาตั้งนาน รู้ไหมว่าฉันคิดถึง ยูริมพูดกับพระเอกทั้งน้ำตา นางเอกที่อยู่ไกลๆก็มองเห็น เลยเอ๊ะ สงสัยว่าสองคนนี้เป็นอะไรกัน หลังจากแยกกับยูริม พระเอกก็ไปขึ้นรถเมล์เจอกับนางเอก นางเอกก็ถามว่าสนิทกับยูริมเหรอ เห็นยูริมร้องไห้เลย พระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็คุยเรื่องอื่นกันไป พระเอกได้เช่าห้องอยู่ที่บ้านของหัวหน้าห้องนางเอก หัวหน้าห้องมักจะข่มพระเอกอยู่เสมอ ฉากตัดมาที่นางเอก เวลาที่อยู่ชมรม นางเอกพยายามที่จะเข้าหายูริม แต่ยูริมมักจะทำตัวไม่สนใจนางเอกเสมอ นางเอกได้ซ้อมแข่งกับยูริม ทั้งสองแข่งกันอย่างสูสีผลัดกันได้คะแนน จนเหลือคะแนนสุดท้ายที่เสมอกัน นางเอกเป็นฝ่ายชนะไป ทำให้ยูริมแพ้ ทุกคนในชมรมอึ้ง เพราะว่ายูริมไม่เคยแพ้ใคร ภาพตัดมาที่สมัยเด็กๆ ทั้งคู่เคยแข่งเยาวชนกัน นางเอกแข่งกับยูริม ตอนนั้นนางเอกเป็นฝ่ายชนะได้ที่หนึ่งไป ทำให้ยูริมมีปมอยู่ในใจที่เคยแพ้นางเอกตอนเด็ก เลยฝึกพัฒนาตนเองมาตลอด เย็นวันนั้นหลังจากที่ซ้อมเสร็จ พระเอกได้ไปเจอนางเอกที่หน้าห้องน้ำที่โรงเรียนกวดวิชา หน้าห้องน้ำจะมีโจทย์คณิตศาสตร์ ใครที่ทำโจทย์ได้จะได้เข้าห้องน้ำ พระเอกจึงบอกรหัสให้กับนางเอกไป พระเอกใส่สูทผูกไทแต่งตัวอย่างเนี้ยบเพื่อไปสมัครงาน พระเอกไปสัมภาษณ์งานที่โรงแรม ตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด แต่ที่โรงแรมไม่รับเพราะคิดว่าเขาไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ ที่โรงเรียนโค้ชได้ฝากให้นางเอกเอาของไปให้ที่ชมรมกระจายเสียง เมื่อนางเอกมาที่ชมรมกระจายเสียงก็เจอกับหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องเป็นสมาชิกชมรม นางเอกจึงเดินสำรวจรอบๆห้องแล้วไปเจอเทปบันทึกเสียงของพระเอก เอ๊ะ บันทึกเสียงของแพ็กอีจินนี่ นางเอกพูด หัวหน้าห้องจึงเดินมาและหยิบไปเปิดให้ฟังบอกว่า ฉันน่ะปลื้มรุ่นพี่คนนี้มากเลย แต่ฉันไม่เคยเจอหน้าเขาเลย ภาพตัดมาที่สมัยที่พระเอกยังอยู่ม.6 พระเอกเป็นประธานชมรมกระจายเสียง ที่บ้านเป็นเศรษฐี พ่อได้ซื้อรถเปิดประทุนคันสีแดงมาให้เป็นของขวัญที่สอบติดม.โซ ต่อมาเกิดเหตุการณ์ IMF บ้านพระเอกล้มละลาย พ่อแม่จึงต้องย้ายหนีไปคนละทิศคนละทาง พระเอกที่เกณฑ์ทหารอยู่ก็ต้องออกมาเพื่อส่งเสียน้องเรียน ระหว่างทางที่นางเอกเดินกลับบ้าน เห็นพวกเจ้าหนี้มาทวงหนี้พระเอกที่หน้าบ้าน แทนพ่อแม่ที่หนีไป นางเอกเห็นเหตุการณ์ก็รู้สึกเศร้าเสียใจแทนพระเอกที่ต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ นางเอกได้พาพระเอกมาเลี้ยงน้ำปลอบใจที่ร้านค้า นางเอกก็บอกว่า ความฝันของฉันคือได้แข่งกับยูริม นายมีความฝันไหม พระเอกก็บอกว่า ฉัน ฝันอยากทำงานที่นาซาแล้วก็มองไปที่ท้องฟ้า นางเอกก็พูดถึงพระเอกต่อว่า นายเคยเรียนที่เดียวกับฉันใช่ไหม ฉันได้ยินว่าสมัยเรียนนายป๊อปเรียนเก่งมากและเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคน พระเอกก็ได้แต่ก้มหน้าคิดถึงอดีต เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว นางเอกเห็นพระเอกยังไม่หายเศร้า จึงพาไปที่โรงเรียนแล้วไปเปิดก๊อกน้ำให้เป็นน้ำพุเล่น ทั้งสองเล่นกันแบบแผลงๆเล่นน้ำกัน ระหว่างนั้นรปภ.ก็เข้ามาทำให้ทั้งสองต้องวิ่งจับมือไปด้วยกัน ด้วยความที่สดใสของนางเอกทำให้หัวใจของพระเอกเริ่มหวั่นไหว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1 กับ EP 2 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดเปิดร้านถุงเท้านะคะ สามารถแอดไลน์แล้วก็ทักสอบถามได้เลยนะคะ